สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันชยารมศิวกุล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามมาตรฐานสากล จนได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศ เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนอกจากการจำหน่ายไฟฟ้าค่ะ
นายยอดพจน์วงศ์รักมิตรประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนสัญจร ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะการดำเนินงานด้านธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนจากผู้บริหารและพนักงานในพื้นที่รวมถึงใช้โอกาสนี้เน้นย้ำนโยบายแนวทางการดำเนินงานให้แก่ผู้บริหารและพนักงานได้รับทราบและปฏิบัติ แบ่งเป็นหัวข้อดังต่อไปนี้ มิติสิ่งแวดล้อม เน้นแนวทางการมีส่วนร่วม ป้องกัน และลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ สร้างนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ให้ต่อยอดเกิดมูลค่าเชิงพาณิชย์ ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างชุมชนเข้มแข็ง พึ่งตนเองได้ มิติสังคม น้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ในโครงการและกิจกรรมด้านสังคม มิติธรรมาภิบาล ที่ผู้บังคับบัญชาต้องปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีในการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รวมถึงนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมือในการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้วยความโปร่งใส
สิ่งที่ PEA หรือคน PEA ได้ทำมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ระดับนโยบายของคณะกรรมการ ท่านผู้ว่าการผู้บริหารไปถึงพนักงานเนี่ยเราต้องการการมีส่วนร่วม ในการอยู่กับชุมชน สังคม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเราเป็นธุรกิจที่ยังต้องเข้ามา ใช้ทรัพยากรของประเทศอยู่ไม่น้อยนะครับ อีกประการหนึ่งที่ PEA ได้ทำมาแล้วก็ได้ปฏิบัติก็คือการน้อมนำ แนวคิด ของศาสตร์พระราชา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ การน้อมนำเนี่ยคือนำมาประยุกต์นะครับในการดำเนินงานของเรา เพื่อให้ชุมชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมแล้วก็เข้าถึงในการ ทำงานร่วมกัน
ในการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชร โครงการที่ PEA ให้ความสำคัญและถือเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ ต้นแบบ คือโครงการ PEA พรานกระต่าย สร้างไม้ให้รัก ภายใต้แนวคิดแผนธุรกิจเพื่อชุมชน โดยโครงการนี้เป็นการนำเศษต้นไม้ เศษกิ่งไม้ ใบไม้ และวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากจากการปฏิบัติงานในพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร มาดัดแปลงแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อาทิครก แจกัน จาน ชาม ทัพพี ส่วนเศษวัสดุที่เหลือทิ้งจากการแปรรูป สามารถนำไปเผาถ่านใช้เป็นพลังงานในครัวเรือน รวมถึงนำไปผลิตปุ๋ยสำหรับทำการเกษตร ปัจจุบันสามารถผลิตสินค้าจำหน่ายในเชิงธุรกิจได้กว่า สี่สิบห้า รายการ รวมถึงได้จัดตั้งร้านกาแฟ พี คัพ คอฟฟี่ เพื่อใช้เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าที่ผลิตจากวัสดุเหลือใช้ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถเป็นของที่ระลึกในเทศกาลต่างๆ ให้กับลูกค้า หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และ PEA ยังเตรียมนำแผนธุรกิจ PEA พรานกระต่าย สร้างไม้ให้รัก ไปเป็นต้นแบบขยายผลให้กับสำนักงาน PEA ทั่วประเทศ โดยมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชุมชนในพื้นที่ ก่อให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากร รวมถึงร่วมเสริมสร้างชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน เป็นลักษณะของ Circular Economy ตามโมเดล บี ซี จี ที่น่าภูมิใจ
ที่พานกระต่ายเองเนี่ยถือว่าได้ทำตามนโยบายและ ได้ทำมากกว่านะครับที่กรรมการได้ เคยแจ้งไว้หรือเคยมีดำริไว้ ก็ต้องให้ความชื่นชม แล้วอยากจะเห็นต้นแบบ ที่พานกระต่ายเนี่ยขยายไปในสำนักงานภูมิภาคอีกสิบสองเขต ให้เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้า ความเป็นประโยชน์ของ PEA ในแนวคิดนี้นะครับ จะเกิดผลประโยชน์กับสังคมไทย แล้วเกิดประโยชน์กับประเทศเราอย่างแท้จริงและก็ยั่งยืนครับ
ในการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนสัญจร ผู้บริหารพนักงานยังได้รับฟังการบรรยายโครงการหมู่บ้านช่อสะอาด ที่เป็นต้นแบบชุมชนปลอดโกง ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ จากตัวแทนชุมชนหมู่บ้านลาดบัวขาว อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกด้วย
นอกจากมุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน PEA ยังคงส่งเสริมและสนับสนุนโครงการเพื่อชุมชนและสังคม เป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันชยารมศิวกุล ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ